อังเปามาแล้ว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  อังเปา มาแล้วมาแล้วมามา ไป ไปกินข้าวไม่แงวเลย ตลอดเราไปกินข้าวไป ไป อืม ดู <laughs> ลาก คุณนายมากินข้าวเลยแล้ว มา ที่สำนักเขาเนี่ย มากินข้าวหลับปุ๋ยเลยนะดู หลับไม่รู้ไม่ชี้เลย เนี่ย มากินกันเลยแล้ว กินข้าวกัน กินข้าวกันแล้วกินข้าวกินข้าว แล้วทำไมไม่กินกะละมังนี้ก็ว่างอยู่อย่าไปแย่งกะละมังใครน่ะ ฮะ นี่ กะละมังนี้ก็ว่าง ไปแย่งกันอยู่ได้ อ่าคุณนายอังเปาไม่สนละ ไปละ อืม